วัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันต่อเนาะในหัวข้อถัดไปนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นเกี่ยวกับ ทรงกระบอกและจะเป็นการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ อันดับแรกขอทบทวนความรู้ก่อนเนาะเกี่ยวกับ รูปทรงที่เป็นทรงกระบอกนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนลักษณะเป็นยังไงนะคะ ก็คือว่าทรงกระบอกเนี่ยจะเป็นรูปทรงสามมิติที่มีฐานนะคะที่เหมือนกันสองรูปเนาะซึ่งฐานของมันจะต้องเป็นรูปวงกลมด้วยนะคะ วงกลมที่เท่ากันทุกประการนะคะ แล้วก็ลักษณะของทรงกระบอกเนี่ยก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะจะมีส่วนสูงอย่างเงี้ยเนาะก็คือแกนตรงกลางหรือว่าในแนวตั้งฉากจากฐานหนึ่งไปยังอีกฐานหนึ่งนะคะ ส่วนนี้จะเรียกว่าฐานหรือว่าหน้าตัดก็ได้เนาะมีอยู่2ฐานนะคะ มีฐานอยู่2ชิ้นด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วทรงกระบอกเนี่ยก็จะมีทั้งแบบทรงกระบอกตรงแล้วก็ทรงกระบอกเอียง แต่ว่าที่เราเรียนกันเราจะใช้เป็นทรงกระบอกตรงนั่นเองนะคะ คราวเนี้ยเวลาเราจะหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก อันนี้จะเป็นเรื่องแรกที่เราจะทำเนาะก็คือพื้นที่ผิวนะคะ การหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเนี่ยเราจะหาได้จากเอาชิ้นส่วนต่างๆทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน ซึ่งถ้าครูลองคลี่รูปออกมาดูนะคะ ก็คือเราจะได้เป็นฐานที่เป็นวงกลม2ชิ้นได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนข้างๆตรงเนี้ยเราสามารถกางออกมาแล้วมันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นั่นเองนะคะ ใครที่งงว่ามันจะประกอบเป็นรูปทรงกระบอกได้ไงให้นักเรียนนะคะ ลองเนาะตัดกระดาษเป็น รูปทรงเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ลองเอามาประกอบกันดูมันจะได้เป็นทรงกระบอกนั่นเองนะคะ คราวนี้การหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกจะหาได้อย่างไรเนาะวิธีการหามันจะใช้สูตรคล้ายๆกับปริมาตรของปริซึมเลยก็คือ จะเป็นพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานอันนี้ครูเขียนไว้เลยเนาะว่ามันมีทั้งหมด2ชิ้นก็เลยใช้เป็นสูตรพื้นที่ผิวข้างบวก2พื้นที่ฐานนั่นเอง คราวนี้นะคะทำไมมันถึงได้มาเป็นแบบนี้พื้นที่ผิวข้างผิวข้างคือส่วนที่เป็นนี่ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเนื่องจากมันกางออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าปกติแล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันจะหาจากกว้าง คูณยาวใช่ไหมกว้างคูณยาว แต่คราวเนี้ยกว้างกับยาวของเราคืออะไรถ้าจากรูปนี้นะคะความกว้างคือด้านที่มันสั้นใช่ไหมมันจะตรงกับความสูงของทรงกระบอกพอดีเลยถ้าครูให้เป็นตัว h ความสูงเป็น h เนาะ ส่วนความยาวล่ะได้เป็นอะไรความยาวตรงนี้ถ้านักเรียนสังเกตดูเวลาเราจะเอามาประกอบเป็นรูปทรงอะค่ะทรงกระบอกเนาะมันจะเป็นเส้นที่ล้อมรอบเท่ากับ ส่วนที่เป็นฐานเส้นรอบวงตรงนี้พอดีเลย เนาะมันจะวนแล้วเท่ากับเส้นรอบวงของวงกลมตรงนี้เลย ดังนั้น ความยาวตรงเนี้ยมันก็จะต้องตรงกับสูตรการหาเส้นรอบวงของวงกลม ซึ่งสูตรนั้นก็คือ 2 พาย r นั่นเองค่ะ ไม่แน่ใจว่าจำสูตรกันได้หรือเปล่าเนาะ เส้นรอบวงวงกลมหาจาก 2 พาย r ดังนั้นนะคะ ส่วนที่เป็น พื้นที่ผิวข้างตรงเนี้ย กว้างคูณยาวก็ต้องเกิดจาก h คูณกับ 2 พาย r สามารถเขียนชิดติดกันได้เลย ก็คือ h 2 พาย r หรือถ้าครูเรียงลำดับให้สวยงามก็จะได้เป็น 2 พาย r h นั่นเอง โอเคไหมคะ 2 พาย r คูณ h ก็จะได้ 2 พาย r h นั่นเอง ก็เลยได้ตรงกับแบบนี้เนาะ ส่วนบวกด้วย 2 พื้นที่ฐาน 2 ก็คือมี 2 ชิ้นเนาะ ฐานเป็นรูปวงกลม ดังนั้นวงกลมเนี่ยมันมีสูตรชัดเจนอยู่แล้วในการหาพื้นที่ ก็เลยได้เป็น พาย r กำลัง 2 นั่นเองค่ะ เนาะ มันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นะนักเรียน 2 พาย r h บวกกับ 2 พาย r กำลัง 2 นักเรียนจะจำเป็นสูตรด้านบน แล้วค่อยแปลงเป็นด้านล่างก็ได้ หรือถ้าใครจำด้านล่างได้ก็ใช้ด้านล่างได้เลยนะคะ ได้เหมือนกัน คราวนี้ครูจะเขียนเพิ่มเติมนิดนึง จากสูตรเนี้ยที่นักเรียนได้มาค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆนะ มันจะมีตัวประกอบร่วมอยู่ค่ะ ก็คือตัวที่มันแบบเหมือนกันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนี้เนาะ ก็คือ 2 เห็นปะ มีพาย และมี r ด้านหน้ามี r 1 ตัว ด้านหลังมี r ยกกำลัง2 ก็คือ r 2 ตัว ดังนั้นแบบนี้พอเราเจอตัวที่มันเหมือนกัน เราสามารถดึงตัวร่วมได้นะคะ ใช้สมบัติการแจกแจงดึงมันออกมา ก็คือดึง 2 พาย r ออก ตัวที่มันซ้ำกันนะคะ ดึงออก จากนั้นเปิดวงเล็บด้านหน้าดึง 2 พาย r ออกเหลือตัว h นั่นเอง แล้วใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ด้านหลังดึง 2 พาย r ออก มันจะเหลือ r อีก 1 ตัว ดังนั้นมันจะสามารถจัดรูปเป็นแบบนี้ก็ได้ มันก็จะสั้นลง คิดเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้น อาจจะจำเป็นรูปนี้ก่อน แล้วค่อยแปลงเป็นแบบนี้ก็ได้ เวลาเราคิดเลขเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ จะได้คิดได้ง่ายขึ้นนะคะ อ๋อ คุณลืมพูด <laughs> อุตส่าห์เช็คตัว r ลืมพูดถึงเลยว่า r คืออะไร r แทนรัศมีของฐานที่เป็นทรงกระบอกตรงนี้เนาะ ก็คือตรงวงกลมอะค่ะ มันจะมีรัศมีของวงกลมที่ต้องใช้เอามาใช้ในการหาพื้นที่ฐานเนาะ ดังนั้น r คือรัศมีของฐานนะคะ h คือความสูงนั่นเองเนาะ ก็จะได้สูตรตามนี้ ดังนั้นก็คือ จำให้ได้เนาะ จำให้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกกันโดยที่ ในหน้านี้นะคะ จะมีให้วาดรูปคลี่ก่อนนะคะ เราค่อยหาพื้นที่ผิวเนาะ ดังนั้นเรามาวาดรูปคลี่กันนะคะ ทรงกระบอกเนี่ยรูปคลี่จะค่อนข้างเหมือนกันทุกรูปเลย ก็คือวิธีการวาดนะคะ ก็คือให้วาดส่วนที่เป็นผิวข้างตรงนี้ก่อนเนาะ ก็คือวาดเลยเป็น มันจะกางออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืน ผ้านะคะ ดังนั้นให้นักเรียนวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมา นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นมันก็จะมีส่วนที่เป็นฐานที่เป็นวงกลมนะคะ ก็คือวาดวงกลม ขึ้นมา 2 ชิ้นแบบนี้ จากนั้นขอเติมความยาวหรือส่วนประกอบนิดนึงนะคะ ก็จะมีตรงนี้เนาะที่เป็นเหมือนความสูงนะคะ ก็จะเป็น 9 เมตร มันก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะคะ 9 เมตร แนวนี้ นะคะ ต่อไป ส่วนที่เป็นฐานนะคะ เขาขีดมาแบบนี้มันก็คือรัศมีของวงกลมนะคะ รัศมีของวงกลม แล้วก็ใส่ไปในรูปเลย จะได้เป็น 7 เมตรนะคะ 7 เมตร ได้ลักษณะแบบนี้ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็สามารถหาพื้นที่ผิวได้แล้วนะคะ เราก็ใส่สูตรลงไป แล้วก็ดำเนินการหาพื้นที่ผิวนะคะ ครูก็ขอเขียนแบบเต็มก่อนเนาะว่า พื้นที่ผิวนะคะ เท่ากับพทก็คือพื้นที่ ขอย่อนิดนึง เดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอนะคะ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะคะ จะหาจาก พื้นที่ ผิวข้างบวกกับ 2 พื้นที่ฐาน ถูกไหม ต้องเขียนย่อนิดนึง เดี๋ยวมันจะไม่พอนะคะ จริงๆควรจะเขียนว่าพื้นที่ผิวของทรงกระบอกด้วยซ้ำนะ จากนั้นทำการ เป็นไง เปลี่ยนเป็นสูตรใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นทรงกระบอกแต่ละส่วนมันสามารถเปลี่ยนเป็นตัว R ตัว H อะไรแบบนี้ได้นะคะ ผิวข้างคือส่วนนี้ เวลาหาจาก 2 พาย R H ใช่ไหมคะ จำได้ไหม อันนี้ 2 พาย R อันนี้ H เนาะ 2 พาย R H บวกกับ 2 พื้นที่ฐานก็คือ 2 ฐานเป็นรูปวงกลม พื้นที่คือ พาย R กำลัง2นั่นเอง จากนั้นดึงตัวประกอบได้ เพราะว่าเวลาเราคิดเลขมันจะง่ายขึ้นนะ ก็จะดึง 2 พาย R ออกใช่ไหมคะ เปิดวงเล็บ ดึงออกเหลือ h บวกกับดึง 2 พาย r ออกเหลือ r จากนั้นแทนค่าค่ะ ส่วนที่เหลือเลยใส่เลข2 พายเป็นค่าประมาณใช่ไหม เมื่อกี้ครูลืมพูดถึงนะคะ พายเนี่ยจะเป็นค่าประมาณ จะมีค่าประมาณเป็น 22 ส่วน 7 ก็ได้ หรือจะใช้เป็น 3.14 ก็ได้ ถ้าใช้เป็น 22 ส่วน 7 ก็คือมักจะใช้ตอนที่แบบว่าเราสามารถตัดทอนได้ใช่ไหม ก็คือเอา 7 ตัวนี้ไปหารตัวอื่นได้ แล้วก็จะใช้เป็นตัวนี้ ถ้ามันหารไม่ได้ก็อาจจะใช้เป็น 3.14 แทนก็ได้นะคะ ซึ่งสำหรับข้อนี้ครูเห็นว่ามันมีเลข 7 อยู่ มันน่าจะตัดกันได้ ครูก็เลยเลือกใช้เป็น 22 ส่วน 7 นะคะ คูณ r r คือรัศมีของฐานที่เป็นทรงกระบอกหรือรัศมีของวงกลมก็จะใช้เป็น 7 นะคะ คูณกับ h บวก r h คือความสูงของทรงกระบอกเป็น 9 บวกกับ r ก็คือ 7 นั่นเองค่ะ ที่เหลือคือคิดเลขเนาะ 7 ตัด 7 แบบนี้ เหลือเป็น 2 คูณ 22 แล้วก็คูณกับ 9 บวก 7 ได้ 16 นะคะ จากนั้นก็ให้คูณเลขออกมาใช่ไหมคะ เอา 2 คูณ 22 คูณ 16 คำตอบที่ได้เป็น 704 นั่นเองค่ะ เนื่องจากอันนี้เราเพิ่งหาพื้นที่ผิวเนาะ ยังไม่ถึงปริมาตรนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ผิวหน่วยต้องเป็นคำว่าตารางนั่นเอง ครูเขียนย่อเนาะ ตร ข้อนี้ตารางเมตรก็ตรจุดมจุดนั่นเองค่ะ อันนี้คือรูปแรกนะคะ เรียบร้อยแล้ว ไปต่อรูปที่2ยังเป็นทรงกระบอกอยู่นะคะ เหมือนเดิมเลย ดังนั้นเวลาวาดรูปคลี่มันก็จะได้ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ นักเรียนก็คือวาดส่วนที่เป็นผิวข้างขึ้นมา วาดผิวข้างขึ้นมา อ๋อ ของครูมันเบี้ยวนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ มันไม่ค่อยเป็นสี่เหลี่ยมเท่าไหร่ไหมนักเรียน ครูก็ไม่แน่ใจนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็วาดเป็น ส่วนที่เป็นฐานที่เป็นวงกลมขึ้นมาใช่ไหมคะ ให้มันขนาดพอๆกันนะคะนักเรียน มันพอกันไหมเนี่ย ไม่พอนะคะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่ความสูงความยาวอะไรเข้าไปตามรูปที่เขาให้มานะคะ สูงของทรงกระบอกเป็น 12 นะคะ ข้อนี้ไม่มีเขียนหน่วยมาให้นะ ต่อไปอันนี้ขีดยาวๆมาให้แบบนี้ไม่ใช่รัศมีนะคะ แต่เรียกว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เป็น 10 นะคะ อันนี้เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เป็นแบบนี้นะคะ รูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดำเนินการหาพื้นที่ผิวเลย ดำเนินการหาพื้นที่ผิวนะคะ หาได้จากใส่สูตรเหมือนเดิมค่ะ พื้นที่ผิวข้าง บวกกับ 2 พื้นที่ฐาน ใส่สูตรไปเหมือนเดิมเลยนะ ก็จะได้เป็น 2 พาย RH บวกกับ 2 พาย r กำลัง2นะคะ เท่ากับ ดึง 2 พาย r ออกเหมือนเดิม วงเล็บ r บวก h บวก r หรือว่า r บวก h ก็ได้นะ จริงๆครูชอบจำเป็น r บวก h ด้วยซ้ำนะนักเรียน แต่เพื่อให้การดึงตัวร่วมมันไม่แปลกนะคะ ก็คือเดี๋ยวนักเรียนงงก็ใช้เป็น h บวก r ก็ได้ สามารถสลับกันได้ h บวก r กับ r บวก h นะคะ ที่เหลือแทนค่า 2 คูณกับพายข้อนี้ถ้าเป็น 22 ส่วน 7 นักเรียนจะพบว่ามันจะไปตัดกับ 12 ก็ไม่ได้ ตัดกับเลข 10 อะไรแบบนี้ก็ไม่น่าได้ถูกปะ ดังนั้นก็คืออาจจะใช้เป็น 3.14 ก็ได้นะคะ สามารถเลือกได้นะ คูณ r คราวนี้ r ที่เราใช้ r ต้องเป็นรัศมีของวงกลม แต่สิ่งที่เขาบอกมาไม่ใช่ r มันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่ใช่รัศมี ดังนั้นรัศมีจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ ดังนั้นมันต้องใช้เป็นครึ่งเดียวก็คือ 5 นั่นเอง แล้วก็คูณกับ h บวก r ก็คือ 12 บวกกับ 5 นั่นเอง ที่เหลือคือคิดเลขก็จะมี 2 คูณ 3.14 คูณ 5 แล้วก็คูณกับ 17 นะคะ 12 บวก 5 ได้ 17 นะคะ ดังนั้นจะได้คำตอบนักเรียนก็คูณเลขตามปกติเลยนะคะ อาจจะเอา 2 คูณ 5 ก่อนก็ได้เป็น 10 10 คูณ 3.14 มันจะกลายเป็นเลื่อนทศนิยมไปเนาะ จะได้เป็น 31.4 เหลือทศนิยม 1 ตำแหน่งแล้ว แล้วก็ไปคูณกับ 17 อีกที คำตอบจะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 538 533 เนาะ จุดแปดนั่นเองนะคะ หน่วยเหมือนเดิมใช้คำว่าตาราง แต่ข้อนี้ไม่เขียนมาให้ ดังนั้นใช้คำว่าตารางหน่วยนะคะ ตารางหน่วยนะ เรียบร้อยข้อที่ 2 นะคะ มาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ข้อที่ 3 ลักษณะของข้อนี้เนี่ยเป็นทรงกระบอกนะนักเรียน แต่ว่ามันจะเป็นแบบกลวงๆนึกถึงท่อน้ำนะคะ ตรงนี้คือไม่มีข้างในอยู่นะ เนาะ ดังนั้นเวลาทำข้อนี้ค่ะ การหาพื้นที่ผิวของเรามันจะมีหลายส่วนมากๆเลย ก็คือส่วนด้านนอก ใช่ไหม อันใหญ่ๆด้านนอกนะคะ ที่เป็นพื้นที่ผิวข้างด้านนอกนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ผิวข้างด้านในตรงนี้นะคะ เนาะ ส่วนที่เป็นส่วนเล็กนะ ส่วนพื้นที่ฐานเนี่ย มันจะต้องเป็นตรงที่เป็นเหมือนลักษณะเหมือนวงแหวนนะคะ นักเรียน ก็คือเราจะดูแค่ส่วนนี้ เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้ดีกว่า เราจะดูแค่ส่วนนี้ค่ะนักเรียน เนี่ย เราจะดูแค่ส่วนนี้นะคะ อันนี้คือเป็นฐาน เพราะว่าตรงกลางมันกลวง ดังนั้นเราจะไม่นับรวมพื้นที่วงกลมตรงกลางนะคะ โอเคไหม ดังนั้นมันมีหลายชิ้นส่วนมากๆเลย อาจจะงงนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มทีละส่วนกันก่อนเลย เราจะเริ่มจากการหาพื้นที่ผิวข้างอันใหญ่ ถูกไหม แล้วก็มีพื้นที่ผิวข้างอันเล็กนะคะ แล้วก็มีส่วนพื้นที่ฐานนะคะ โอเค เริ่มจากหาครูขอแยกแล้วกันเนาะ อันนี้ พื้นที่ผิวข้างใหญ่ สำหรับวงใหญ่ มาดูกัน พื้นที่ผิวข้างวงใหญ่ เราก็จะใช้เป็นสูตรพื้นที่ผิวข้างเนาะ ก็คืออันเนี้ยนักเรียน พื้นที่ผิวข้างคือ2 พาย r h ดังนั้นครูก็จะใช้เป็น2 พาย r ครูขอใช้ให้มันแตกต่างกัน ใช้เป็น r ใหญ่ละกันเนาะ h ความสูงของทรงกระบอกไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านใน มันจะถือว่าสูงเท่ากันนะคะ ดังนั้นใช้ h ตัวเดียวกันได้ แบบนี้เนาะ ตามสูตรนี้นะคะ ส่วนพื้นที่ผิวข้างเล็กล่ะ พื้นที่ผิวข้างเล็ก ครูยังไม่หาคำตอบเนาะ แยกก่อน พื้นที่ผิวข้างเล็กเนี่ย จะต้องเป็นด้านในนะคะ มันก็จะต้องหาจาก2 พาย r h เหมือนกัน แต่ r ของเราอ่ะ มันจะเป็นวงเล็กด้านใน ดังนั้นครูจะใช้เป็น r เล็กด้านในนะคะ อันเนี้ย r เล็กเนาะ แต่ถ้า r ใหญ่คือแบบนี้ วัดถึงข้างนอก อันนี้คือ r ใหญ่ แบบนี้นะคะ ดังนั้นนี้ต้องเป็น2 พาย r h ใช้ r เล็ก ส่วนพื้นที่ฐานนะคะ พื้นที่ฐานเนี่ย อันนี้ครูดูชิ้นเดียวก่อนนะ หรือว่าเอา2ชิ้นเลยดี 2พื้นที่ฐานเลยก็ได้ ก็จะได้เป็น2แบบนี้ใช่ไหมคะ 2คูณกับพื้นที่ฐาน สีเขียวเนี่ยต้องหาจากวงใหญ่ แล้วก็ไม่เอาวงเล็ก ดังนั้นก็ต้องเป็นวงใหญ่ลบวงเล็ก มันก็ต้องเป็นสูตรพื้นที่วงกลมอันใหญ่ ก็คือพาย r ใหญ่กำลังสอง แล้วหักออกด้วยวงเล็ก ก็คือต้องหาเป็นพาย r เล็กกำลังสองนั่นเอง มีใครงงไหม 2ข้างหน้านี้อาจจะยังไม่ใช้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ไว้ก็เขียนตามครูก็ได้นะคะ แต่ตรงเนี้ยสำคัญมากคือพื้นที่ฐานต้องเป็นวงใหญ่ลบวงเล็ก ก็คือหักออกแบบเนี้ยนักเรียน ก็เลยใช้เป็น r ใหญ่กับ r เล็กคนละตัวกันนะคะ ดังนั้นถ้าครูอยากหาพื้นที่ผิวทั้งหมด ครูก็ต้องเอาทั้งหมดเนี้ยมาบวกกัน โอเคไหม เอามาบวกกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะดำเนินการหาคำตอบเลยเนาะ ก็จะได้เป็นพื้นที่ผิว ก็จะเท่ากับเอา2 พาย r ใหญ่ h บวกกับ2 พาย r เล็ก h แล้วก็บวกกับ2 พาย r ใหญ่กำลังสองลบพาย r เล็กกำลังสอง แบบนี้นะคะ อ๋อ มีอันนี้ครูอาจจะดึงตัวร่วมเพิ่มนิดนึงนะคะ เนี่ยสังเกตว่าในวงเล็บเนี้ยมันมีพายเหมือนกัน ดังนั้นครูสามารถดึงพายออกมาได้ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น2 พาย r h บวกกับ2 พาย r เล็ก h บวกกับดึงพายออกมาในวงเล็บจะเหลือ r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสองนั่นเอง เพราะว่าอะไร เราจะได้ไม่ต้องคิดหลายก้อนค่ะ เพราะว่าถ้าจากตรงเนี้ยนักเรียนจะสังเกตว่ามันมี2พาย 2พาย 2พายทุกอันเลยใช่ไหม ดังนั้นครูก็เลยดึง2พายมาไว้ข้างหน้า ในวงเล็บจะเหลือเป็น r ใหญ่ h บวก r เล็ก h ทันไหม r ใหญ่ h บวก r เล็ก h แล้วก็บวกกับก้อนนี้ที่ยังไม่ได้ดึงใช่ไหมคะ ก็คือบวกกับ r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสองนั่นเอง คือถ้ามันเข้าใจยากนะคะนักเรียนก็ไปแยกหาแต่ละอันใช่ปะว่ามันได้เท่าไหร่แล้วก็เอามาบวกกันก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เท่ากับที่เหลือครูจะแทนค่านะคะ ก็จะใช้เป็น2คูณกับ 22ส่วน7ก็ได้เนาะ แล้วก็คูณกับ r ใหญ่ ดังนั้นวงใหญ่ยาวๆทั้งหมดเป็น8 ถ้าเป็น r ต้องเป็นครึ่งเดียวคือรัศมีก็ต้องใช้เป็น4นะคะ 4คูณอะไร h ความสูงก็คือแนวนี้เป็น15นะคะ 15 บวกกับ r เล็ก r เล็กบอกมาแล้วใช้เป็น2คูณกับ h คือ15เหมือนเดิมค่ะ บวกกับ r ใหญ่กำลัง2ก็คือ r เหมือนเดิมไม่ใช่8นะ ครึ่งเดียวก็คือ4กำลัง2ลบกับ r เล็กกำลัง2ก็คือ2กำลัง2นั่นเอง ที่เหลือคือคิดเลขก็คือ2คูณ22ส่วน7คูณกับ เปิดวงเล็บ4คูณ15ได้60ค่ะ บวกกับ2คูณ15 30 บวกกับอันนี้ครูขอคิดไปเลย4กำลัง2คือ4คูณ4ได้16ลบกับ2กำลัง2ได้4ดังนั้นก็จะเป็น16ลบ4ได้12ยาวนิดนึงนะคะนักเรียน อันนี้อาจจะไปทดตรงอื่นก็ได้นะเนี่ย <laughs> ดังนั้นก็จะได้เป็น2คูณ22ส่วน7คูณกับ60บวก30บวก12ก็จะเป็น102ดำเนินการ ครูติดส่วน7ไว้แล้วกันนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น2คูณ22คูณ102ก็คือ 4,488 ส่วน7นั่นเอง ขอตอบติดส่วน7ไว้ หรือถ้าใครอยากหารก็ตอบเป็นค่าประมาณก็ได้นักเรียน เอาทศนิยม2ตำแหน่งลองกดเครื่องคิดเลขดูก็ได้นะคะ หรือว่าหารตามปกติก็ได้ 641.14 โดยประมาณนะคะ หน่วยเป็นเดิมเลยคือใช้คำว่าตารางนั่นเอง ข้อนี้จะเป็นตารางนิ้วนะคะ ก็จะเป็นคำตอบนะ ยาวนิดนึงนะคะข้อนี้ แล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อในเรื่องโจทย์ปัญหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ